สวัสดีค่ะเด็กๆเยียวันนะคะ แล้วก็ป.1 ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับหนังสืออ้อมอีกแล้วกับรายวิชาภาษาจีนนะคะ อ่ะคราวที่แล้วเราซื้อฝากไว้ให้ระบายสีใช่ไหมคะกับคำศัพท์ทีนี้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 42 เลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน้า 42 และ 43 นะคะ ในหัวข้อเรื่อง อ่ะตรงนี้นะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมี 2 เล่มนะคะ ก็คือหนังสือและแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ส่งงานหนังสือนะก็ ส่งได้เรื่อยๆนะคะ ส่งมาเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค พร้อมกันหรือยังเอ่ย你们准备好了吗พร้อมแล้วหรือยังคะ准备好了吗พร้อมแล้ว โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับในหน้า 42 นะคะ ในหัวข้อหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะ หัวข้อของเรื่องนะคะ หน้า 42我喜欢红色คราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องของสีต่างๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้ในบทนี้เนี่ยเขาจะเป็นหัวข้อใหม่ แต่ว่าอยู่ในเรื่องสีเหมือนกันนะคะ ในหัวข้อเรื่องนี้จะเป็น我喜欢红色ก็คือฉันชอบสีแดง นะคะ ในหัวข้อบทนี้นะคะ ฉันชอบสีแดง ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะว่าใน หน้านี้ในเนื้อหามีอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นว่าเขาจะมีประโยคเห็นไหมคะชี้ไปที่ ผู้หญิงเห็นไหมคะ แต่ว่าในนี้เนี่ย ก็จะมีสีแดงเห็นไหมมีทั้งโบสีแดงนะคะ แล้วก็ชุดสีแดงชุดกี่เพ้าเลยเห็นไหมคะ อ่ะ บทหัวข้อชื่อว่า我喜欢红色我喜欢红色อ่ะฉันชอบสีแดงนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูหน้า 43 ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละชุดเดี๋ยวเราซื้อขอ ก็ได้มา เดี๋ยวจะได้ชัดหน่อยๆเนาะ มาดูค่ะอันแรกก่อนแล้วกัน อันแรกเห็นไหมคะ ชุดสีอะไรคะลูก อันนี้สีขาวใช่ไหมสีขาว 白色白色อันนี้อะไรคะ สีดำ黑色黑色อันนี้สีอะไรคะเด็ก สีฟ้าใช่ไหมคะ สีฟ้า蓝色蓝色อันนี้สีอะไรคะ黄色黄色อันนี้ลูกสีอะไรคะกบสีอะไรเนี่ย绿色绿色ทีนี้นะคะเราซื้อก็จะมีฝึกให้เราทำโดยการแต่งประโยคเหมือนหน้า 42 เห็นไหมคะ我喜欢红色ทีนี้เขาให้คำศัพท์แต่ละสีมา ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนเลยนะคะ我喜欢白色我ใช้คำว่า我หมดเลยโอเคไหมคะ จะได้ไม่เนาะ ดูตัวอย่างนะคะให้นักเรียน เขียนนะคะตรงนี้ ข้างล่างก็ได้ค่ะข้างล่างก่อนถ้าไม่พอนะคะนักเรียนเขียนข้างล่างก่อนก็ได้เลยนะคะเห็นไหมพื้นที่ว่างแต่ละอันนี้เห็นไหมคะตัวอย่างค่ะ เขียนเลย我喜欢白色 เราซื้อขอเขียนข้างล่างนะคะถ้าหนูเขียนพอหนูเขียนยาวไปเลยนะหนูเขียนยาวไปบรรทัดเดียวกันเลยนะคะขออนุญาตเขียนข้างล่างนะคะเพื่อได้ ชัดเจนนะคะ 白色นะคะ白色อย่างนี้แล้วตามด้วย จุด stop โอเคไหมคะจุดสีดำเลยโอเคไหมคะให้นักเรียนทำแบบนี้ทุกข้อ เปลี่ยนจาก白色เป็น黑色นะคะแต่ละข้อก็คือสีจะต่างกันไปแต่ว่าทุกข้อเหมือนกันก็คือ我喜欢ทุกข้อเลยได้คำโอเคไหมคะ我喜欢แล้วเขียนตามด้วยสีที่เขาให้มานะคะ我喜欢ตามด้วยสีค่ะตรงนี้นะเราขออนุญาตตรงนี้นะคะ หนูเขียนให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะลูกนะ 黑色นะคะตามด้วย จุดตรงนี้โอเคไหมคะแต่ละข้อจะเป็นแบบนี้ สำหรับหน้า43นะคะ42จะเป็นประโยคตัวอย่างนะคะที่หัวข้อคือ我喜欢色ส่วนหน้า43ให้หนูเขียนเป็นประโยคเลยนะคะเพราะเขาให้คำศัพท์มาแล้วนะคะนักเรียนเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูหน้าที่ ต่อไป หนังสือหมดแล้วนะคะต่อไปเป็น แบบฝึกหัดค่ะนักเรียนว่าเราซื้อทุกคนชอบแน่นอนนะคะ เด็กชอบระบายสี นักเรียนมาเปิดแบบฝึกหัดหน้า30ค่ะ หน้า30เขาบอกว่าให้นักเรียน ระบายสีคำตรง กับความหมายกับคำนั้นนะคะแล้วพูดนะคะว่าหนูใส่เสื้อสีผ้าสีอะไรนี่เราไม่ได้เจอกันเนาะเพราะฉะนั้นเอาแค่ระบายสีก็พอโอเคไหมคะ อย่างอันแรกเนี่ย白色มันคือสีอะไรลูก มันคือสีขาวอยู่แล้วหนูต้องระบายไหมไม่ต้องก็ได้นะคะหรือถ้าหนูมีสีขาวหนูอยากจะระบาย ก็ได้โอเคไหมคะ แต่ถ้าไม่ระบายก็ได้เพราะมันก็คือสีขาวอยู่แล้วนะคะทีนี้ ตัวที่สองเนี่ย 绿色ใช่ไหมคะ 绿色คือสีเขียว หนูก็เอาสีเขียวระบายลงไปเลยนะคะ สีเขียว จะเขียวเข้มเขียวอ่อนก็ได้นะคะ ระบายสีลงไปในนี้เลยในตัวอักษรเห็นไหมคะเราอาจจะไม่ค่อยสวยนะ เพราะเราจะทำในคอมนะคะ แต่ถ้าหนูระบายสีให้ระบายสีใน ตัวอักษรเห็นช่องว่างไหมคะ ช่องสีขาวๆหนูระบายไปเลยในตัวอักษรโอเคไหมคะ แบบนี้โอเคไหมคะ ตามที่เขาให้มานะคะ อย่างอันนี้ 绿色นะคะ 绿色ก็จะเป็นสีเขียวหนูก็ระบายไปที่ตัวอักษรเลยค่ะ ที่เขาให้มา สีเขียว ทีนี้ อันนี้สีขาวใช่ไหมถ้าหนูอยากระบายหนูก็เอาสีขาวก็ได้ แต่ถ้าไม่มีสีขาวหนูก็ไม่ต้องระบายโอเคไหมคะ ตรงนี้นะคะ โอเค อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ อันนี้คือสีอะไรคะ蓝色สีฟ้า หนูก็ระบายสีฟ้า ลงไป ตรงนี้ในตัวหนังสือโอเคไหมคะ สำหรับงานนะคะหน้าที่ 30 แล้วก็อันเก่าหน้าที่ 28 29 นะคะ ที่ใครยังไม่ส่งก็ ถ่ายส่งตามมาได้เลยส่งมาพร้อมกันก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ส่งมาพร้อมกันเลยก็ได้ผ่านมาพร้อมที่เดียวก็ได้ค่ะ โอเคสำหรับ วันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ก็อยากที่จะฝากก็คือฝากทบทวนคำศัพท์ ในหน้า 38 ด้วยนะคะ คำศัพท์สีต่างๆมีอะไรบ้าง ใครที่ยังอ่านคำไหนไม่ได้ก็ไปย้อนคลิปนะคะ ดูได้นะคะ ย้อนดูใน YouTube ได้เลยนะคะ เพราะเราซื้อลงให้ทุกคลิปเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ โอเคค่ะเพราะฉะนี้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ